บทเรียนออนไลน์ หน่วย ดอกไม้งามตา ตอนที่ สาม ระดับชั้นอนุบาลศึกษาปีที่หนึ่ง โรงเรียนวัดบางบอนพิมพ์จันแต้อุปถัมภ์ สำนักงานเขตบางบอน กรุงเทพมหานคร สวัสดีค่ะเด็กๆ สำหรับเรื่องที่เราจะเรียนในวันนี้ นั่นก็คือ ประโยชน์และโทษของดอกไม้ค่ะ เด็กๆพร้อมที่จะไปเรียนกันหรือยังคะ เดี๋ยวเราไปเรียนกันเลยนะคะเด็กๆ สำหรับประโยชน์ของดอกไม้นะคะ มีมากมาย เช่น เพิ่มความสดชื่นสวยงามให้กับสถานที่ต่างๆนะคะเด็กๆ ไม่ว่าจะเป็นสวนดอกไม้ บ้านเรือน ร้านต่างๆ ถ้ามีดอกไม้ตกแต่งก็จะทำให้สวยงามขึ้นค่ะ ต่อไปนะคะ ดอกไม้นอกจากจะทำให้สวยงามแล้ว ยังเป็นแหล่งอาหารของคนด้วยค่ะ ภาพที่เด็กๆเห็นนะคะ เป็นภาพดอกไม้ชุบแป้งทอดนั่นเองค่ะ และดอกไม้ยังเป็นอาหารได้อีกหลายอย่าง ภาพนี้นะคะ คือภาพไข่เจียวดอกไม้ค่ะเด็กๆ นอกจากจะทำเป็นอาหารคาวได้แล้ว ดอกไม้ยังสามารถทำเป็นน้ำดื่มได้นะคะเด็กๆ ภาพนี้นะคะ เป็นภาพน้ำดอกอัญชันนั่นเองค่ะ และดอกไม้ยังเป็นเครื่องดื่มอย่างอื่นได้อีกนะคะ อย่างเช่น ชาดอกกุหลาบค่ะเด็กๆ ประโยชน์ต่อไปนะคะ ดอกไม้ยังเป็นแหล่งอาหารของสัตว์ได้นะคะเด็กๆ ภาพนี้นะคะเป็นภาพผึ้งดูดน้ำเกสรของดอกไม้ค่ะ และนี่ก็คือผีเสื้อนะคะ มาดูดน้ำหวานจากดอกไม้นั่นเองค่ะเด็กๆ และดอกไม้ยังสามารถนำมาร้อยพวงมาลัยได้ สามารถมอบให้คนที่เรารัก หรือใช้ในงานพิธีมงคลต่างๆได้นะคะเด็กๆ ดอกไม้สามารถนำไปจัดช่อดอกไม้ได้นะคะ เพื่อมอบให้คนสำคัญในวันสำคัญ หรือในวันที่เราแสดงความยินดีกับบุคคลต่างๆ และคนรู้จักของเราค่ะ ดอกไม้สามารถนำไปตกแต่งบ้านเรือนเพื่อความสวยงาม ไม่ว่าจะเป็นหน้าต่าง ระเบียงบ้าน หรือรั้วบ้านนะคะ สวยงามไหมคะเด็กๆ ดอกไม้สามารถนำไปประดับแจกัน วางไว้ตามพื้นที่ต่างๆภายในบ้าน หรือตามสถานที่ต่างๆได้ค่ะ และดอกไม้ยังสามารถนำไปแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆได้ค่ะ อย่างเช่น น้ำหอมจากดอกกุหลาบ ดอกไม้ยังสามารถนำมาแปรรูปเป็นสบู่ได้ค่ะเด็กๆ ไม่ว่าจะทำเป็นก้อน หรือทำเป็นสบู่เหลว ทำให้มีกลิ่นหอมมากค่ะเด็กๆ และดอกไม้นะคะ สามารถนำมาแปรรูปเป็นโลชั่นดอกไม้ ทำให้มีกลิ่นหอมมากค่ะเด็กๆ นอกจากดอกไม้จะให้ประโยชน์แล้ว ยังให้โทษนะคะเด็กๆ ดอกไม้บางชนิด มีหนามที่แหลมคม อย่างเช่น ต้นโป๊ยเซียนนะคะเด็กๆ ดอกกระบองเพชร เป็นดอกที่มีความสวยงามอีกดอกหนึ่งนะคะ แต่ลำต้นของกระบองเพชร ก็มีหนามแหลมคม อาจทำให้เราได้รับบาดเจ็บได้ค่ะ ดอกกุหลาบ สวยงามมากเลยใช่ไหมคะเด็กๆ แต่ลำต้นก็มีหนาม หากเด็กๆจับไม่ระวัง อาจทำให้ได้รับบาดเจ็บได้นะคะ และดอกไม้บางชนิด ถึงจะมีความสวยงาม แต่ก็มียางนะคะเด็กๆ หากไปโดนเข้านะคะ อาจจะทำให้เกิดอาการคันได้ค่ะ อย่างเช่นภาพแรกนะคะ เป็นดอกลีลาวดีค่ะ ดอกรักถึงจะมีประโยชน์ แต่ก็มีโทษนะคะ ดอกรักมียาง หากเราไปโดน อาจทำให้แพ้หรือเกิดอาการคันได้ค่ะ และดอกไม้บางชนิดยังเป็นพิษต่อร่างกายนะคะเด็กๆ ภาพแรกนะคะ ดอกลิลลี่แห่งหุบเขา ภาพที่สอง ดอกหน้าวัวค่ะ หากไปโดนหรือไปสูดดมนะคะ อาจจะทำให้เกิดอันตรายต่อร่างกายเราได้ค่ะเด็กๆ ภาพที่สามนะคะ ดอกยี่โถ ภาพที่สี่ ดอกกุหลาบพันปีค่ะ สวยงามใช่ไหมคะเด็กๆ แต่เป็นพิษต่อร่างกายนะคะ หากเด็กๆพบเจอควรหลีกเลี่ยงค่ะ สำหรับใบงานประจำหน่วยนะคะ ให้นักเรียนลากเส้นตามรอยประ และวาดภาพต่อเติม กลีบดอกไม้ตามจินตนาการ จากนั้นระบายสีภาพดอกไม้ให้สวยงามค่ะ เมื่อเด็กๆทำงานเสร็จแล้ว อย่าลืมประเมินตนเองนะคะ จากนั้นถ่ายภาพส่งมาให้คุณครูที่ไลน์กลุ่มของห้องเรียนค่ะ สำหรับวันนี้คุณครูขอตัวไปก่อนนะคะเด็กๆ สวัสดีค่ะ